สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับจะมาแนะนำนะครับโค้ดที่ผมได้นะครับจะทำเขียนขึ้นมานะครับเนาะตัวนี้จะเป็นโค้ดนะครับสำหรับระบบนะครับเนาะใครที่ได้โค้ดไปนะครับก็สามารถในส่วนของตัวหน้าเว็บของเรานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในงานนะครับอย่างเช่นให้ลูกค้านะครับกดสั่งออเดอร์นะครับตรงนี้ผมก็จะมีส่วนให้ปรับแต่งแก้ไขนะครับเนาะก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของIMG นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโลโก้ของเรานะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวชื่อนะครับเนาะชื่อฟอร์มของเรานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวชื่อเว็บนะครับเนาะใครที่ไปนะครับก็สามารถไปปรับแก้นะครับตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็สามารถไปปรับแก้เป็นพวกออเดอร์นะครับเนาะพวกร้านก๋วยเตี๋ยวพวกร้านค้าออนไลน์นะครับก็สามารถไปปรับแต่งแก้ไขได้นะครับเนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตัว JavaScript นะครับเนาะตัวนี้นะครับก็ปรับแต่งตรงนี้นะครับเนาะปรับแต่งชื่อนะครับเนาะจะมีในส่วนของตัว bot token นะครับเนาะแล้วก็ Chat ID นะครับเนาะโดยปกติแล้วนะครับเว็บไซต์นะครับที่จะส่งค่าได้นะครับเนาะมันจะมีในส่วนของการใช้ API นะครับของอีเมลนะครับถึงเรานะครับจะรับค่าในส่วนของผู้ที่กรอกฟอร์มตรงนี้นะครับเนาะแต่ผมนะครับนำมาประยุกต์ใช้นะครับในงาน ออนไลน์นะครับเนาะโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับให้มันส่งไปที่อีเมลนะครับเนาะบางท่านนะครับก็ไม่ได้ใช้งานอีเมลนะครับเนาะเพราะว่าอีเมลนะครับจะเป็นในส่วนของตัวองค์กรใหญ่ๆนะครับที่เขาจะใช้นะครับอีเมลนะครับในการรับส่งนะครับฟอร์มนะครับที่อยู่บนหน้าเว็บของเรานะครับตรงนี้ผมก็ได้นำมาประยุกต์ใช้นะครับให้มันนะครับเมื่อนะครับผู้ที่ส่งฟอร์มของเราแล้วนะครับเนาะให้ฟอร์มนะครับมันแจ้งเตือนนะครับในส่วนของตัวแอป Message นะครับเนาะนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดอีเมลนะครับเนาะผมก็เลยนำมาประยุกต์ใช้ตรงนี้นะครับเนาะสิ่งที่นะครับเวลาที่แจ้งเตือนนะครับก็จะมีในส่วนของชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็จุดรับจุดส่งนะครับเวลานะครับเนาะส่วนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับเนาะ นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นฝั่งนี้นะครับก็คือเป็นหน้าเว็บที่ผมได้ทำการ deploy หรือมีการอัพ host ขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับเนาะนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่นะครับจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งหัวข้อนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมจะขอเป็นทดสอบก็แล้วกันนะครับ เป็นนะครับ อันนี้จะเป็นยกตัวอย่างนะครับเนาะใครที่ได้ไปก็ไปปรับแต่งแก้ไขพวกโลโก้พวกชื่อตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็จุดรับจุดส่งนะครับจุดนี้ก็เปลี่ยนเป็นพวกออเดอร์สินค้าอะไรก็ได้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นให้จุดส่งตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคผมจะยกตัวอย่างเป็นตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับเวลานะครับเนาะว่าเป็นวันนี้นะครับแล้วก็เวลานะครับ 3 นาฬิกานะครับช่องทางชำระเงินเป็นเงินสดนะครับเมื่อผู้ที่นะครับเข้ามากรอกฟอร์มของเรานะครับกรอกอะไรเสร็จแล้วนะครับเนาะก็กดตรงนี้นะครับพอกดเสร็จนะครับ เห็นไหมนะครับ ดูฝั่งด้านซ้ายนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนให้เรานะครับ ผมนี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ที่นะครับกดส่งฟอร์มนะครับเนาะโดยปกตินะครับหน้าเว็บไซต์นะครับที่เป็นฟอร์มลักษณะแบบนี้นะครับ จะต้องรับค่าผ่าน API นะครับของตัวอีเมลนะครับผมโอเคนะครับ แต่นี่ผมประยุกต์ใช้นะครับให้แจ้งเตือนผ่านให้แจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับใครที่นะครับไม่มีคอมนะครับ ก็สามารถแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีของตัวชื่อนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะก็สามารถปรับแต่งแก้ไขได้โอเคนะครับเป็นว่าใครที่สนใจโค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีแจกแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับผม